สวัสดีค่ะพี่ขวัญKNcrazyนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ
วู้ฮู้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าทุกการเดินนะคะ จะทำลายบล็อกค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเธอทำอย่างนี้
<laughs>
ไม่นะ ผมตายเป๊บ
ชิบหายแล้วตรงจุดเกิดของพี่ถิวไปแล้ว
อุ้ย แล้วเขาอ้าวเขามาเกิดข้างบนน่ะเธออยู่ไหนเนี่ย
เขาเกิดบนน้ำเอ้ยเขายังไม่เกิดเขายังไม่ตายเขายังอยู่บนน้ำอยู่
อ๋อเขาเห็นเธออยู่เขาเห็นเธออยู่เขาเห็นเธออยู่ ภารกิจของเรานะคะก็คือแข่งหาของตามโจทย์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ให้เวลาในการหานะคะ 15 นาทีค่ะ โจทย์ของเราก็มี 1 นะคะ กระบองเพชร 5 ต้นค่ะ 2 ฟางข้าว 5 ฟางค่ะ 3 ไม้อาคาเซีย 5 ท่อนค่ะ 4 อ้อย 5 ต้นค่ะ 5 แร่ไอรอนแบบเผาแล้วนะคะ 5 อันค่ะ 6 ดอกทานตะวัน 5 ดอก 7 ไม้ dark oak 5 ท่อนค่ะ 8 เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นชนิดเดียวกันค่ะ 5 ชิ้นค่ะ 9 snowball 5 ลูกค่ะ 10 ใบบัว 5 ใบค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ปึ๊บ โอเค โอเคจ๋าโอเคอยู่ไหนจ๋า
อะไร สักทีอะสักทีเถอะเริ่มคลิปสักทีเดี๋ยวไม่ไหวแล้วจริง
ก็มาดีค่ะ ผมพร้อมอยู่แล้วอุ้ยทุกคนดูดิ
นับดิครับนับดิครับคุณอย่าเดินดิครับคุณอย่าโกงดิครับ
ได้ ผมจะนับแล้วนะ 3 2 1 เริ่มจับเวลาแล้วค่ะ 15 นาทีไปค่ะทุกคน คุณตามผมมานะ อุ๊ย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 ทุกคน
ผมไม่ตาม
อุ๊ย อุ๊ยเดินพลาดคือชีวิตเปลี่ยนบอกเลย ถ้าเดินพลาดอ่ะ
ผมไม่ตามหรอกครับ
อุ๊ยตกใจหมด คุณไม่ตามคุณจะเจอเหรอ นู่นข้างหน้าเขาเจอโซนทะเลทรายแล้ว เราจะได้ไปเอากระบองเพชรทุกคน
เรื่องของคุณเลยครับ
ปึ๊บ โอ้แต่ตรงนี้เดินไงเนี่ย อ้า โอ้โหทุกคนอ้า
อะไรเหรอ
ผมไม่น่าไปดูเลย เมื่อกี้ฉันกลับมามองเว้ย แล้วฉันก็ตกเฉย เอาที่ฉันเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่นะ อ๋อ ทางนี้ โอเค ไปแล้ว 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 บอกเลยว่าไปแล้ว เราไปหาไม้อาคาเซียก่อนดีกว่านะทุกคน
โอ้ยกระตุก
มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยอะ ไม้อาคาเซีย เจอกันนะ อุ๊ย อ้อย อ้อย มีอ้อย5 อัน โอเค เก็บมาแล้วนะจ๊ะ บอกเลยจังหวะนี้ เราจะต้องไปตัดไม้อาคาเซียทั้งหมด 5 อัน
ผมไปแล้วครับ
ไปแล้วเหรอครับ
โอ้ยเคมาเดินตัดทางไว้อะโคตรแย่เลยอะทุกคน
ไม่ได้เดินตัดทางไว้
อย่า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 
พอเดินแล้วมันชนพอดีมั้ง
อย่าโบเมโอ้ยแล้วมันแหลกอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็มันเดินเยอะมันก็ต้องแหลกสิ เขากำลังตัดไม้ทั้งหมด 5 อัน
โชคดีโลมา
แล้วโลมาบอกว่าตกโลกตายเป๊บเร็ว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 
โอ้ยพี่ขวัญตัดทา
โอเค
ง
ครบ ตอนนี้ของพี่ครบแล้ว อุ๊ย ต่อไปพี่ต้องการอ้อยเพิ่ม ไปครับทุกคน เราต้องไปหาอ้อยเพิ่ม ไปแล้ว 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 เพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ iron เผาอะ เราจะไปสามารถขุด iron แล้วมาเผาได้ยังไงเนี่ย ในเมื่อแบบพื้นที่มันหายแบบนี้ทุกคน มันจะได้ได้ไง เฮ้ย โอเค สวัสดี
อะไรไม่ต้องยุ่ง
เขาเห็นโอเคนะ โอเคกำลังจะไปเอากระบองเพชรเหรอ โอเคกำลังจะเอากระบองเพชรเหรอ สวัสดีน้องตุย พี่ขอกระบองเพชรหน่อย โอเค ขอเพิ่มอีกนิดหน่อย โอเค ครบแล้ว ครบ5แล้วทุกคน ครบ5แล้ว
กระบองเพชรห้าอาคาเซียห้้า
ใช อุ๊ย อุ๊ย โอเค เขากำลังไปที่หมู่บ้าน พี่ต้องไปด้วย
แล้วอาหารไม่มีให้เลยเหรอ
พี่ต้องไปด้วย ไม่มีอ่ะ งั้นก็เอาฟางข้าวเอาทำอาหารเพิ่มกัน หูทางที่โอเคเดินไว้ น่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวสุดๆ
<laughs>
เขาเดินไว้น่ากลัวสุดๆ เฮ้ย ผมเจอฟางข้าวแล้ว ทุกคน ห้ามให้ฟางข้าวแล้วหายแม้แต่อันเดียว ไม่งั้นมันจะไม่ครบ
ฟ้ามืดอ่ะฟ้ามืดอ่ะ
ได้ฟ้ามืด ก็ปล่อยให้ฟ้ามืดไปสิ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เราเอาข้าวฟางข้าวไปเผื่อทำอาหารกินด้วยทุกคน
เรียบร้อย
เรียบร้อย ฟางข้าวเรียบร้อย ไม้คาเซียเรียบร้อยว้ายทางที่โอเคทำไว้น่ากลัวจริงๆ ต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไป อ้อยได้แล้ว แร่ iron เหรอ แร่ iron จะไปขุดยังไงอะทุกคน
ไอ้นี่เอาทางไหนอ่ะดอกทานตะวันน่ะ
เอ้า เธอตามเขามาทางนี้
อันนี้ได้นะ
ทางนี้ ทางนี้
ไม่ตามหรอกตามก็ตกดิ
ว้าวอุ้ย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 ดูนะทุกคน พื้นที่มันหาย พื้นที่มันหายแบบนี้เลยนะ
อย่ามาเดินตัดนะ
<laughs> ไปแล
เฮ้ยโอ้ย้
ว ไปแล้ว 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 นี่ไง พื้นที่ข้างหน้า ดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลย
เขาได้อ้อยแล้วได้อ้อยแล้ว
ดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลย ดอกทานตะวัน โอเค
โอ๊ย
ยืนหยุดแป๊บนึง อะไรเหรอ
ทำไมอยู่ๆมันกระโดดเอง
<laughs> โอเค ลืมปิด auto jump เปล่า อุ๊ย ต่อไป เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ แล้วพี่ไม่ได้ทำขวานมาด้วยทุกคน สวยแล้ว นั่งตบแกะบอกเลย แกะจ๋า เอาเนื้อแกมา ฉันต้องการเนื้อแกะ5ชิ้น เอาเนื้อแกมาเร็ว โอ๊ย แกอย่าตกนะ แกอย่าตก เอ้ย ขาดอีก2ชิ้น น้องแกะขอเนื้อหน่อย น้องแกะขอเนื้อหน่อย โอเค ไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมเงียบจุง
ปิง
เอ้ย อะไรนะ โอเค โดนปิงกัดเหรอ
โอ๊ยเดี๋ยวเถอะ
<laughs> โอเคทุกคน
โอ้วัวหนี
เหลือน้องแกะ เหลือน้องแกะอีกหนึ่ง
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ได้
ขอน้องแกะอีกหนึ่งตัว นี่แหละ
ครบแล้วจ้า
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
อะไรอีกอะไม้ดาร์กโอ๊กเหรอ
นี่แหละ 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 อู้ โอเค ครบแล้ว
ดาร์กโอ๊กกับสโนว์บอลแล้วก็ใบบัว
ต่อไปพี่จะทำ
ปิด ปิดสัตว์ปิดปิดมอนเตอร์ปิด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 มอนเตอร์ปิด
อันนี้ โอ๊ ย กดเธอมากดดันเขาอ่ะ เปิดเหมือนเดิม เพื่อความสนุกลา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 ทำขวาน
ไหนหิมะวะ
ตาตาตาแล้วก็กินก่อนนะทุกคนอู้ข้างล่างน่ากลัวจังไปแล้ว
ไหนป้ายเขาว่าไม่เห็นมีสักป้าย
มันเป็นลูกศรนะคุณมองขึ้นไปข้างบนสิครับ
ทำเตี้ยแล้วใครจะไปเห็นนะฮัลโหล
โอ้ใช่เปล่าไม่ได้ทำเตี้ยเลยผมทำต้องสูงโอเคทุกคนครบ dark oak ครบแล้วอุ้ยทำไมพื้นที่ตรงนี้มันดู มืดตื้อ
ผมมาจนถึงใบบัวแล้วแต่ผมไม่เจอหิมะ
อู้คุณได้ใบบัวแล้วเหรอไม่นะไวจังอุ้ยนี่ไงลูกศรเจอลูกศรแล้วทุกคนน่ะใบบัวใบบัว ใบบัวของเขา ใบบัวของเขา ใบบัวของเขาครบยังครบแล้ว
มีอะไรที่ไหน
ก็เห็นเธออัปเกรดของอ่ะ
ไม่มี
เธออัปเกรดอะไรอย่างนั้นนะหรอ ทุกคนตอนนี้เราจะไปหา iron ยังไงอ่ะเราจะได้ iron ได้ไงอ่ะ มันยากมากเลยโอ้โหเราต้องขึ้นหุบเขาหิมาลัย เนี่ย <laughs> เดินแกล้ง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 นึกว่าตกไหมไม่ตก เขาไต่น้ำไปก็ได้เขาแกล้งวัว
แกล้งใคร
ไม่ได้แกล้งเธอสักหน่อย โห ซวยแล้วทุกคนแล้วมันโอ้อย่างนี้จะอยู่ยังไงได้เนี่ย ว้าวว้าวว้าวโอ้ยทุกคนมันมีบล็อกข้างหน้าพี่แล้วพี่ไปไม่ได้นี่ไงมีบล็อกขนแกะ
วิ
ใช้บล็อกให้เป็นประโยชน์แล้วก็ไต่น้ำขึ้นไป <laughs> ไต่น้ำขึ้นไปตอนนี้เราอยู่บนเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุม ซึ่งเราจะต้องการ snowball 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 อุ๊ย หยุดนิ่งก่อนหยุดนิ่งก่อนขอ snowball หน่อยครับ snowball snowball อุ๊ยครบแล้ว
พบอะไร
ครบแล้ว
สโนว์บอลนะ
ใช่ต่อไปก็คือภารกิจยากแล้วเราต้องหา iron แล้วทุกคนภารกิจสุดท้ายของเราก็คือต้องหา iron ให้ได้โอเคได้ iron แล้วเหรอ
ยัง
เออก็ยังเหลือต้องหาอีกนี่ของที่ให้หาเธอห้ามใช้นะมันจะต้องเหลือจำนวนครบเท่าเดิมนะ
ได้
ไม่ใช่เธอไปใช้ไม้ที่เธอตัดมานะ
อาคาเซียกับดาร์กร็อกไงยังอยู่ใช่ไหมโอ
เออใช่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 พี่ต้องหาที่ที่เราจะไปขุด iron ได้อุ้ย อุ้ยทุกคน อุ้ย อันเนี้ยมันยากอันนี้แหละมันยากภารกิจเนี้ยที่ขุดมาแล้วค่ะ อุ้ยลงถ้ำบอกเลยจังหวะนี้เอาขุดแร่ก่อนขุดถ่านก่อนขุดถ่านก่อน
ถ้ามีแล้วเหรอไอรอนอ่ะ
ยังหาไม่เจอเลยตอนนี้เขากำลังลงถ้ำหา iron อยู่ เขากำลังขุดถ่านแล้วก็จะขุดหินแล้วก็จะอัปเกรดเป็นที่ขุดหินเพื่อไปขุด iron
แต่บอกเลยนะว่าในถ้ำอะระวังตกนะมันเดินลำบากมาก
นั่นสินะแต่ไม่เป็นไรหรอก
ที่ฉันขึ้นมาไม่ได้แล้วฉันก็เลยทับคิวตายนั่นแหละ
อ๋อผมชอบความเสี่ยงครับผมชอบความเสี่ยงผมเป็นคนชอบความเสี่ยงอยู่แล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวนะ อ้า สวยแล้วทุกคน โต๊ะครับพี่อยู่ข้างบนไม่เป็นไรไม้เยอะครับใหม่ <laughs> ครับ ครับเตาเผาก่อนละกันงั้นแล้วก็ขอหินอีกสัก3อัน
เออ
สำหรับการทำที่ขุดเฮ้ยน่ากลัวจังเรียบร้อยไปจ้ะ ไม่มี iron เลย
อยู่ไหนเนี่ยหิมะ
ไม่มี iron เลย
ไหนป้ายวะ
มันเป็นลูกศรอะไกลอยู่อะมันอยู่แถวป่า dark oak อะ
แต่ตอนเนี้ยมันมืดอะ
เฮ้ยเจอ iron แล้วเจอ iron แล้วเจอ iron แล้ว เจอ iron แล้วจ้าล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 า
เราว่าพี่พีหรือพี่ขวัญจะชนะ
ไม่รู้อะทุกคนตุ่มเสี่ยงมากเลยอะอย่าบอกนะว่าเธอแบบเผา iron เสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
ยังนี่
หรอ
อุ้ย
<laughs> จริงปะอุ้ยข้างล่างน่ากลัวมากอย่าไปมองทุกคนอันตรายไหนขอเช็คของหน่อยซิว่าของครบหรือเปล่านะ
เราไม่เห็นเลยอ่ะป้ายอ่ะ
ใบบัว5 snowball 5
อุ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9ขาดอีกอย่างเดียวก็คือ iron เผานั่นเอง
เธอเผาอยู่เหรอ
ก็ใช่นะสิเวลาจะหมดแล้วด้วยตอนนี้เหลืออีก25วิสุดท้ายแล้ว
โอ้ยแล้วมันกระตุกอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอ้ยสี่แล้วสี่แล้วขออีกหนึ่งอันขออีกหนึ่งอันเร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
จบแล้วเราแพ้แล้วเราหาไม่เจอ
เวลาจะหมดแล้ว เย้ <laughs> โอ้เขาครบว้าย
ผมไม่อยู่ทางขวาหรู
ผมตก
ใครจะไปรู้ว่าเราก็ตรงอย่างเดียวอะ
เย้หมดเวลาพอดีแล้วเขาก็ได้พอดีด้วยขอทีพีไปหาโอเคหน่อยนะ ฮึบว้า โอเค โอเคทำไมโอเคทำอย่างนี้
อะไรไม่รู้เรื่อง
โอเคเดินไม่เห็นจริงๆหรอคือตอนแรกเขาก็เห็นว่าเธอมาแถวนี้แล้วไม่ใช่หรอโอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกเย้ทุกค
เพิ่งจะเจอเนี่ย
นพี่ขวัญชนะ
โหล
พี่ขวัญของครบก่อน
เพิ่งจะเจอเนี่ยฮัลโหล
ก่อนหมดเวลาด้วยไป
น่าจะบอกเราว่า
เห็นไหมทางเขาเห็นไหมทางเขา
มันอยู่ทางขวาเราจะได้รู้มันอยู่ทางขวา
ก็เธออ่ะไม่ตามเขามาเองเขาบอกแล้วว่าเธอตามเขามาเธอก็แบบไม่ตามหรอกเขาจะไปเองเขาก็เลยคิดว่าเธอจำทางได้
เอ้าถ้าตามเธออะ ถ้าตามเธออะเราก็จะเป็นแบบคนตามได้ของตามตลอด
เขาไม่ได้หมายความว่าให้ตามแบบติดตลอดแต่หมายถึงว่าให้ตามมาไหนไม่รู้ก็ให้ตามมาตอนแรกเขาก็คิดว่าเธอเห็นแล้วเขาก็เลยคิดว่าเธอมาขุดก่อนแล้วอยู่เธอก็ทับคิวตายไปเองเลยเขาก็เลยงง <laughs> เธอตกเหรอ
ฉันลงไปขุด iron มาจะหักล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อุ๊ย ทุกคน วันนี้พี่ขวัญโหดเกินน่ะ ก็แบบว่าชนะว่ะทุกคน
ทำป้ายสูงมากเลยทุกคนดูดิถ้าสมมติเราอยู่
<laughs>
ตรงฝั่งนู้นอะไม่มีทางเห็นอีป้ายดีเลย
ก็มันต้องไม่เห็นดิถ้าเธอเปิดใกล้อะ
ต้องสูงกว่านี้
เฮ้ย ถ้าเธอเปิดใกล้มากๆอะ
ต้องสูงกว่านี้
มันก็ไม่เห็นหรอก
ต้องสูงกว่าแบบเยอะมากๆถึงจะเห็น
ว้าว ก็ไม่รู้สินะครับทุกคน วันนี้ผมก็เป็นผู้ชนะนะคะ
จ้า
<laughs> โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย